สดีค่ะ พี่รักนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองค่ะ นิสสันคลิก e-Power รุ่นนี้เป็นรุ่น V นะคะ ราคารถ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็จะมีค่าสี ห้าพัน บาทนะคะ ด้วยเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถของเจ้านิสสันคลิกกันค่ะ ตรงด้านหน้านะคะ ตรงกระจังก็จะดีไซน์สปอร์ตหรูหรานะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ อ่า ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ที่ติดตั้งมากับโรงงานเลยนะคะ รุ่นนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ แล้วก็แคมเปญของพี่รักก็จะมีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ รับประกันทั้งหมด เจ็ด ปีนะคะ เป็นเซรามิกไฮโคนะคะ ลูกค้าสามารถเคลมฟิล์มได้ทั่วประเทศนะคะ ด้านท้ายนะคะก็จะเป็นไฟดูสปอร์ตหรูหรานะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟท้าย รับชมรอบคันกันค่ะภายในตัวรถของเจ้า นิสสัน Kicks e-Power นะคะ เป็นเบาะหนังที่ไม่สะสมความร้อนนะคะ ติดตั้งมากับโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Push Start นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนโหมดขับขี่ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเจาะนะคะ เพียงแค่ชะลอความเร็วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันทางด้านซ้ายนะคะ เปิดปุ่มรับโทรศัพท์เครื่องเสียงตั้งค่ารถยนต์สามารถทำได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นการล็อกความเร็วให้นะคะ หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ บอกการตั้งค่าทั้งหมดนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ โปรดาวนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะคะตอนนี้นะคะ สิทธิพิเศษของเจ้า นิสสัน Kicks e-Power มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ สิทธิข้าราชการ สิทธิลูกค้าเก่านะคะ วารันตีตัวรถ เจ็ด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะ ระบบ e-Power เจ็ด ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะ ฟรีค่าแรง สิบ ครั้งนะคะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะคะ ลูกค้าสามารถปรึกษาไฟแนนซ์พี่รักได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะปรึกษาทางด้านว่าเงินสดออกรถได้ไหม พ่อค้าแม่ค้าออกรถได้ไหมนะคะ หรือว่าพนักงานบริษัททำงานมากี่ปีแล้วนะคะ สามารถออกรถได้ไหมนะคะ โทรปรึกษาพี่รักได้หมดทุกเรื่องนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม แปด สี่ สอง นะคะ หรือว่าจะมาชมรถตัวจริงที่นิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะคะ ยังไงต้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่รักด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ